วันนี้เรามาไหว้ย่าโมกันนะคะ วันนี้เรามาตำหมากให้คุณย่ากันนี่ค่ะ จะมีเครื่องตำหมากเห็นบอ นี่มีเครื่องตำหมากนี่แล้วเขาก็จะมาตำหมากให้คุณย่ากันค่ะ มาดูมา
หญิงได้ยินแม่พูดแล้วแต่หญิงไม่ได้ซื้อ
ข้างในจะมีอะไรบ้างคะ
ข้างในจะมีหมากแล้วก็ใบพลูนะคะ แล้วก็สีเสียด แล้วเราก็จะเอาเข้ามาไว้ในนี้นะคะ แล้วก็จะใส่ปูนแดง อันนี้เป็นปูนแดงนะคะ
มีปูนแดง โอเคค่ะ
ท่านนะคะถวาย แล้วก็คนก็จะมีความเชื่อว่าขอพรถวายให้ท่านอยากได้อะไรก็ถวายท่านไป
อ๋อเรามาตำหมากถวายท่านได้
ใช่
ค่ะ แล้วก็หันหน้าไปทางคุณย่านะคะ
เดี๋ยวหนูถือให้ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานในใจนะคะ บอกชื่อนามสกุล วันนี้ลูกหลานมาตำหมากสด หาเพลงโคราชมาแก้บนคุณย่าโม ขอให้คุณย่ามารับเครื่องไหว้สักการะและรับฟังเพลงโคราชหาแก้บน ที่อยากได้พรอะไรจากคุณย่านับจากนี้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรท่านในใจแล้วก็ตำได้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตำใช่ไหมคะ
ตำแรงๆเลยค่ะ ตำแรงๆบอกไม่เป็นไรไม่แตก ตำให้ทุกอย่างแหลกแล้วก็คนเข้าด้วยกันเลย บางคนก็จะมีความเชื่อว่าตำแรงๆย่าก็จะได้ยิน
ตำยิ่งแรงยิ่งดีค่ะ เอาดังๆเข้าไว้
ดังๆค่ะ อันนี้พอมันแหลกเข้าด้วยกันเราจะได้กลิ่นความหอมของปูนกับใบพลู
อ๋อ ได้กินแล้วใช่ค่ะ
ได้กลิ่นนะ
ได้กินแล้ว โอเคค่ะ พอดีได้ไหมคะ
ตำแหลกกว่านี้ได้
แรกกว่านี้นะคะ
ใช่ คนตำจะมีสองประเภท ประเภทหนึ่งชอบแหลกแหลกเลยเพราะกลัวว่าคุณย่าจะเคี้ยวแล้วเมื่อย
อ๋อ อ๋อ
แต่บางคนบอกว่าขอให้คุณย่าเก็บไว้เคี้ยวบ้าง
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับว่าเราเอาละเอียดขนาดไหน
อ๋อ พี่เขาแนะนำดีมากค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
<laughs>
ถ้าประมาณนี้ก็ได้ค่ะถ้าประมาณนี้ก็คือไม่แหลกมาก
ประมาณนี้นี่เห็นไหม
อันนี้ไม่แหลกมากเก็บไว้ให้คุณย่าเคี้ยวเล่นๆหน่อย
อ่า อ๋อ โอเคค่ะ
แล้วเดี๋ยวที่ ด้วยนะคะ อันนี้เท่ากัน1คำนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ขึ้นเอาไปถวายคุณย่าข้างบนได้เลย
ที่เราตำเมื่อกี้เราจะมาไหว้คุณย่าโมกันนี่ ขอพรค่ะ มาฟังเพลงโคราชนะคะ
โอ้ โอ้ อย่าได้มีขาดเลยนะมีเขินทั้งเรื่องทองและเรื่องเงินนะดอกนาคุณมันธนาเออ เอยก็ขอให้มีขึ้นนะ ให้อยู่สนุกสุขสันต์กันทุกวันเอ้ยทุกคืนให้มีเงินมีคำให้มีน้ำให้มีเขา ขอให้คุณบารมีช่วยจะซื้อหวยให้มีโชคและเงินคำอย่าต่ำโต๊ะให้โชคดีมีเชา ดีมีเชาเยละเชาให้มีเช่นเจ็บไข้อย่าได้เป็น ก็ขอให้มี ชื่อ ให้มีคนนับคนถือว่าอ่านหนังสือมีคนท่อง ให้รวยเงินและรวยทองเป็นเศรษฐีไม่มีคนเท่า โจลคนเขาเลือทั่วเมืองหลายทั้งเมืองไทย และเมืองลาวให้เป็นเศรษฐีมีเงินล้านจนคนในเมือง ลือ